สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับร้านวิภาดาแท็กเตอร์นะคะ วันนี้ทางร้านมีรถไถคูโบต้า L3608 มานำเสนอนะคะ เครื่องดีเกียร์ดีไฮดรอลิกดีค่ะ ใช้งานได้ทุกระบบนะคะ สีเดิมๆทั้งคันค่ะ ค่ะ สภาพพร้อมใช้งานนะคะ รถคันนี้ ค่ะ สีเดิมๆค่ะ อุปกรณ์2ชิ้นนะคะ ใบมีดดันดินหน้าแล้วก็ผานพวนค่ะ ค่ะ ผานพวนนะคะ ช่วงท้ายค่ะ ดูรอบคันนะคะ รถไถคูโบต้าคันนี้นะคะ จดทะเบียนปี 53 ค่ะ อุปกรณ์2ชิ้นนะคะ ราคา 239,000 บาทค่ะ 239,000 บาทค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 098-7903972 ค่ะ ค่ะ ทดลองระบบให้ดูนะคะ พร้อมใช้งานค่ะ ค่ะ ใช้งานคล่องๆค่ะ ลูกค้าท่านใด สนใจติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 098-7903972 ค่ะ หรือมาทดลองขับได้ที่ร้านค่ะ ที่อำเภอพยัคฆ์มหาสารคามค่ะ สนใจโทรสอบถามได้นะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ